ทีนี้เราไปแลกกันแค่คอนมั่งค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จัดกิจกรรมทดสอบลาดค่ะ เปิดจำหน่ายสินค้า OTOP นะคะค่ายกันตั้งแต่ระดับ 1 จนถึง 5 ดาวค่ะ แล้วก็รวมไปถึงที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาค่ะ เป็นการช่วยเปิดตลาดแล้วก็พัฒนามาตรฐานสินค้าค่ะ สินค้า OTOP ระดับ1ถึง5ดาวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ OTOP ที่กำลังปรับตัวสู่การพัฒนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารเครื่องประดับนัดเนียนเบาเกรียงทางเพจจาก
อืม
23 อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้ถูกนำมาจัดแสดงแล้วก็ค่ายภายในงาน โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP โดยเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด เขาจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันโอเชียนนครศรีธรรมราชค่ะ โดยนายไกรซ่อนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เป็นประธาน โดยการจัดงานค่ะจะมีไปจนถึงวันที่ 7 ก็คือต่อเช้าแล้วพี่เบาเกลี้ยงใครไม่ได้ไปืแค่ไปกันค่ะ
อ ม ครับนายวัชรธรรมปัญญาสกุลนะครับพัฒนาการจังหวัดนครศรีธรรมราชแกบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นการทดสอบตลาดนะครับและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์รับ1-5 ดาวและผลิตภัณฑ์ที่กำลังปรับตัวสู่การพัฒนาเพื่อให้ความช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตในชุมชนในการส่งเสริมให้กลุ่มสินค้า OTOP ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานโดยปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP รับ1-5 ดาวมากกว่า4,000ผลิตภัณฑ์สามารถสร้างรายได้ชุมชนกว่า 2,000 ล้านบาทในปี65มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังจากพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยนะครับได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ในช่วงโควิด -19 ระบาดนะครับ
สินค้า OTOP เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าก็สวยงามเป็นอาหารก็ร่อยค่ะยิง
ร้อย
packaging เดี๋ยวนี้นะรูร่าสวยงาม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่แค่คอนก็ไปเที่ยวกันนะต่อเช้าวันสุดท้ายกันแล้วค่ะ
ครับวันนี้ได้อีกวันนะ
ใช่ค่ะ